สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านแล้วก็ติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube ผมนะครับ 35,000 คนนะครับ ทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ ยังไม่ติดตามนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่1นะครับ เดือนสิงหา 2568 นะครับ สินค้าอัปเดตนะครับ เดี๋ยวมารีวิวก่อนนะครับ เดี๋ยวมารีวิวนะครับ เดี๋ยวนะครับสินค้า power นะครับ ตอนนี้ที่อยู่ที่ร้านนะครับ อยู่ที่ร้านนะครับนี่ดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็น power อุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆ tarp Vortex นะครับ ดอกลำโพง 18 นิ้ว 15 นิ้วนะครับ บรรยากาศร้านๆนะครับ ตอนนี้ก็ดึกนะครับ ประมาณน่าจะประมาณ5 ทุ่มนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็กลางวันแทบไม่มีมาไลฟ์นะครับ ก็จะไลฟ์แค่ power นะครับ กลางคืนก็ไลฟ์ไม่ได้นะครับ เสียงดังนะครับกลางคืนนะครับ ก็ครับ โซนนี้จะเป็นโซนมือหนึ่งนะครับ โซนมือหนึ่งก็จะมีเป็นบางชิ้นต้องสั่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เข้าพรรษานะครับ ของก็ จะอืดหน่อย นะครับ ใกล้ออกพรรษานะครับ เจอกันแน่นอนนะครับ มือหนึ่งเต็มระบบนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ตัวนี้ก็อุปกรณ์นะครับ เกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับนี่ครับ ผมจะไม่ให้ขาดเลยนะครับ พวกนี้นะครับ บอกไว้เลยนะครับนี่ครับ พวก Speakon Neckwork พวกนี้นะครับ ตัวพื้นๆนะครับ ผมจะไม่ให้ขาดนะครับ พวกนี้จะมาได้เลยนะครับ พวก Speakon มาได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไมค์สายไมค์อะไรผมไม่ให้ขาดนะครับ แน่นอนนะครับ เพราะว่า ราคามันก็ย่อมเยานะครับ ลูกค้ามาซื้อมาจับจ่ายกันก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ นะครับผมนะครับ เข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ก็วันนี้นะครับ ทางร้านนรัญศักดิ์ก็ พามาชมนะครับ mix ของโปรยูโรเทคนะครับ โปรยูโรเทคนะครับโปรยูโรเทค MG166CX USB นะครับ อันนี้จะมีทั้งหมดอยู่ 16 ช่อง แล้วก็คอมเพรสเซอร์มีอยู่ 246 นะครับ นี่ครับ เล่นงานดนตรีคาราโอเกะนะครับสำหรับท่านที่ หานะครับ ตัวนี้ติด rack ได้นะครับ รูตัวนี้นะครับ บางท่านที่ ยังไม่เข้าใจหรืองงนะครับว่าติดอะไรนะครับ อันนี้สามารถติด rack ได้นะครับ ตั้งได้นะครับ แล้วก็นอนใส่ไมค์ลิ้นชักได้นะครับ ตัวนี้ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ มีเอฟเฟกต์คอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์ก็ 5 ตัวที่ผมแจ้งนะครับ 5 ช่องนะครับ ไม่ใช่ 5 ตัวนะครับ 5 ช่องนะครับ เราก็ใช้เฉพาะตัวที่เรา คิดว่ามันจะหอนนะครับ อย่างเช่นไมค์ลอย ไมค์สายนะครับ เราก็ใช้ช่องนี้นะครับ แต่ช่องพวกนี้เราก็เป็นช่องเพลงนะครับ แต่ถ้าเราใช้ไมค์แค่ 2 ตัว เราก็ใช้แค่คอมเพรสเซอร์ 2 ตัวที่เหลือเราก็ปิดแล้วก็ ใช้ดนตรีได้เหมือนเดิมปกติ เอฟเฟกต์มีทั้งหมดอยู่ 16 โปรแกรมนะครับ ครับมี6โปรแกรมเลือกการใช้งานได้นะครับ ไฟต้อง on ทุกเม็ดนะครับ อย่างเช่นนะครับนี่กดออก เราจะเร่งเอฟเฟกยังไงก็ไม่ออกนะครับ เราต้อง on ให้เอฟเฟกนะครับ ปุ่มแดง ปุ่มแดงต้องกดด้วยนะครับ ถ้าไม่กดไม่ดังนะครับ อันนี้จะเป็นกรุ๊ปนะครับกรุ๊ป1กรุ๊ป2นะครับ เราจะให้ออกไหมนะครับนี่ตัวนี้ กรุ๊ป1กรุ๊ป2นะครับ จะมาออกตรงนี้นะครับ จะไม่เกี่ยวกับช่องนี้ กรุ๊ป1กรุ๊ป2จะออกตรงนี้ นี่1 2 3 4นะครับ จะออกตรงนี้นะครับ เหมือนใช้ในพวกมอนิเตอร์อะไรนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ใครที่มองหานะครับ ใครที่มองหาเข้ามาชมได้นะครับ ผมเอาราคาถูกแน่นอนนะครับล็อตนี้นะครับ เข้าพรรษาเอาถูกแน่นอนคิดแค่ 4,000 บาท ขอแค่ 4,000 บาทพอนะครับ มาจัดได้เลยที่ร้านนรัญศักดิ์อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีเอฟเฟกก็หวานมากนะครับ 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาทส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหน ไม่สะดวกมานะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะครับ ไม่สะดวกมาก็โทรเข้ามาได้นะครับ ผมส่งให้ได้ทั่วไทยเลยนะครับ เบอร์โทรผมเบอร์นี้นะครับ เบอร์นี้เท่านั้น เบอร์นี้เท่านั้นนะครับ โทรมาเบอร์นี้ไม่ต้องกลัวโกงแน่นอนนะครับ รับประกันนะครับ รับประกันเลยนะครับ นะครับสำหรับบางท่านที่เคยใช้บริการนะครับ จะโทรมาเบอร์นี้ก่อน จะโทรมาถามก่อนว่า จะโทรมาถามก่อนว่า ขายยังขายยังนะครับ เฉพาะเบอร์นี้เท่านั้นนะครับ รับรองว่าโจรไม่มายุ่งเกี่ยวแน่นอนนะครับ เพราะโจรไม่มีเบอร์นี้ ครับลูกค้าต้องโทรเข้ามาเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ จะเป็นเบอร์อื่นนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ขอแค่เบอร์นี้เบอร์เดียว ร้านผมนะครับ ร้านผมนะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับสำหรับท่านที่ อยากได้สินค้าต่างๆ นานานะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ กลัวโจรประมาณนี้นะครับ ก็โทรเข้ามาเบอร์นี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าผมจะโกงนะครับ ผมไม่โกงแน่นอนนะครับ ผมไม่โกงลูกค้าแน่นอนนะครับ ลูกค้าถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาหาผมนะ โทรเข้ามาเบอร์นี้ ผมส่งให้ได้ เท่านั้นโทรเข้ามาเบอร์นี้สำหรับท่านที่ ดูทางช่อง YouTube และไม่มีเฟซผมและไม่มีเบอร์ผมนะครับ โทรเข้ามาเบอร์นี้เลยนะครับ แค่นั้น ได้รับของแน่นอนนะครับ จากใจเลยนะครับ เอฟเฟกนะเอฟเฟกผมเป็นเบอร์หนึ่ง เป็นเบอร์หนึ่ง นะครับเช็คเช็ค นะครับ ผมเปิดไมค์นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่เอฟเฟกนะครับ เพราะว่าผมเอฟเฟกผมเปิดไว้ครึ่งนึง แล้วก็โปรแกรมผมเอาไว้หมายเลขหนึ่ง อันนี้เอาไว้บ่ายโมงนะครับ เอฟเฟกยังไม่ได้ปล่อยนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียง สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 สวัสดีครับลูกค้านะครับ 1 2 3 4 5 นะครับตู้ลำโพงนะครับ แค่นี้นะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็จาก mix เข้า power เลยนะครับ ไม่ได้ผ่านใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวัสดีครับ 1 2 สวัสดีครับ สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยเอฟเฟกต์นะ ปล่อยตัวนี้ขึ้น ปื๊ดครึ่งหนึ่งก่อน สวัสดีครับ ไม่พอนะครับ ขึ้นอีก สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 สวัสดีครับ 1 2 3 4 สวัสดีครับ นี่ครับ ไม่พอนะครับเอฟเฟกต์หมายเลข2ชึก สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 สวัสดีครับลูกค้านะครับชึกชึก 0 0 1หอหอ สวัสดีครับ 1 2 3 4 5นะครับใช้งานได้ทุกช่องนะครับ ผม test ให้เรียบร้อย ใช้งานได้ทุกช่องนะครับ อันนี้เอฟเฟกต์เบอร์1เบอร์2นะ สวัสดีครับ 1 2ชึกชึกหอหอ1 2 1 1 2นะครับโคตรเฟี้ยวนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านนรัญศักดิ์ นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ 0837398945 นะครับ 0837398945 ส่งให้ได้ทั่วไทยเลยนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนไม่สะดวกมาก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเพลงคร่าวๆก่อนนะครับ เปิดเป็นเพลงไม่ได้นะครับ ผมก็เปิดเป็น รีมิกหรือพวกที่ไม่มีเพลงนะครับ พวกที่ไม่มีเนื้อนะครับ ก็ เจอลิขสิทธิ์นะครับ ปิดกั้นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองฟังแนวเสียงกันดูนะครับ อันนี้ไฮนะครับ อันนี้กลางนะครับ ไฮโลนะครับ นะครับ ทำไมเร่งเยอะนะครับ ผมไม่ได้เร่งเกณฑ์เลยนะครับ ผมจะเน้นแบบว่าสัญญาณเข้าเครื่องเยอะๆนิดๆนะครับ แล้วก็เร่งสไลด์เยอะๆนะครับ เสียงมันจะไม่แตกแล้วก็เราไม่พลาดนะครับ ประมาณนี้นะครับ 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาทนะ 0837398945 นะครับ โทรเข้ามาสอบถามก่อนนะครับ รายละเอียดนะครับ ร้านเปิด 9 โมงทุกวันนะครับ ปิด 1 ทุ่มนะครับ เปิด 9 โมงปิด 1 ทุ่มนะครับ ทุกวันนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ 0837398945 นะครับ ไม่เชิงว่า 9 โมงนะครับ โทรมาก่อนหน้านี้ได้นะครับผม โทรมาก่อนหน้านี้ได้นะครับ 8 โมงก็เริ่มเปิดร้านแล้วนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 4,000 บาทโปรยูโรเทคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับลูกค้านะครับ